สวัสดีครับผมวันนี้เรามีโอกาส ได้สั่งต้นบอนสีมาอีกแล้วครับวันนี้เราจะมารีวิว เจ้าเมืองเกาะเกร็ดนะครับซึ่งผมได้ตามหามานานมากแล้วราคาค่อนข้างแพงนะครับแล้วไปเจอเอ่อมันเป็น เพจนะครับเพจบอนสีเนี่ยมีคนหนึ่งเขาขายนะครับ ได้ราคามาค่อนข้างที่จะถูกนะครับในราคาแค่หลักร้อยนะครับ ไปเรามาแกะกล่องเลย คือเป็นต้นที่ต้องลุ้นด่างนะครับ นะครับเราก็แกะเลย แพ็คมาดีอยู่นะ แพ็คมาดีครับแต่ขนส่งแม่งไม่ค่อยดีนะ ของ เจ แอน ที นะครับเขาทำลูกศรไว้ให้ตั้งมาอย่างนี้แต่นางก็นอนมาอย่างนี้นะครับไม่เป็นไร ผมว่ามันคงไม่เสียหายอะไรมาก โอ้ ถือว่าแพ็คมาดีครับแพ็คมาดียอด ร้าน ร้านเขาดี มาพาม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  เฮ้ยมีเสียงหัวเราะด้วยป่ะจากข้างในครับ ว้าวครับลุ้นด่างจริงๆครับ อืม ขอเช็คดูนะครับว่าตรงปกว่า ดำต้นจะเป็น ลายๆนะ อันนี้อันนี้คือ ต้นแม่นะครับ ต้นแม่ นะครับ ทรงน้องดีอยู่นะครับ ก็ <coughs> ใบมีใบเล็ก หนึ่งใบใบแรกนะ มีใบที่สองอันนี้น่าจะใบที่สามยังไม่เม็ดสีนะครับ อันนี้น่าจะใบที่สี่อันนี้คือใบสุดท้าย แต่ใบสุดท้ายน้องมันแปลกนะมีขาดด้วยตรงนี้ นี่ครับสะดือดำนะครับ เม็ดใหญ่ เมืองเกาะเกร็ดนะครับตามหามานาน ลุ้นด่างแล้วครับข้างลุ้นด่างก็จะแจ่มเลยถ้าได้ด่าง ฟอร์มต้นที่เขาให้มาก็ ก็ดีอยู่นะ สวยเลยทีเดียวนะครับ ผมว่าน่าจะเปลี่ยนกระถางให้น้องอยู่ ถือว่าโดยรวมพอใจฮะ อาจจะไม่ค่อย top form เท่าไหร่ อืม ครับเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ กระถางเรียบร้อยนะครับ แม่ค้าให้ป้ายชื่อมาด้วยนะครับ เมืองเกาะเกร็ดครับ เกาะเกร็ด เปลี่ยนกระถางแล้วก็ดูดีนะ สวยงามตามแบบฉบับ เมืองเกาะเกร็ด ต้องเลี้ยงฟอร์มโตกว่านี้หน่อยหนึ่ง โอเคอันนี้ตู้ฮะ อันนี้ขุมทองนะครับ ชายชน มิ่งมงคลนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามงกุฎ อะไร เศรษฐีพันล้าน หรือเปล่า หรือว่านพเก้าอ่ะ อันนี้น่าจะนพเก้านะ เนี่ยเป็นจุดๆนะฮะ อันนี้นะไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจเลยว่ามันเป็นลูกไม้นะครับ ยังบอกไม่ถูกครับ อันนี้ก็ลูกไม้นะครับ เลี้ยงไว้ แต่เนี้ยสวยนะ อันนี้ใบเขา top form มากช่วงนี้ นี่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ครับเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงยากครับ นี่ตู้เล็กนะก็ได้หลายต้นนะเนี่ย ใช้กล่องฮะ ครับ เราก็จะเอาน้องเข้าอบไว้ในตู้ก่อนครับ หาช่องว่างลงนะ ก็รอน้องฟักฟื้นก่อนนะ ไม่ต้องมาสนใจน้อง ไม่ต้องรดน้ำครับ เพราะเราพื้นข้างล่างเรารองน้ำไปแล้ว เดี๋ยวรากของเขาอ่ะจะ พยายามหาน้ำฮะ หาอาหารนะฮะ มันก็จะทะลุรากออกมานะครับ จากกระถางนะ ไม่ต้องกลัวน้องเขาตายนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้รดน้ำเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮูยูฮู